ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิป Favorite นะคะ แอนจะรวบตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาเลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาในหมวดหมู่ของสกินแคร์นะคะ เรามาดูกันว่า วัยเอจอย่างเราเนี่ยเราใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ เตรียมตัวได้เลยนะ เตรียมตัวโดนป้ายยาได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปดูกันเลย ชิ้นแรกของแอนในวันนี้แอนจะขอเริ่มจากโทนเนอร์นะคะ ซึ่งโทนเนอร์ของทางเราเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ เป็นเจ้า Huxley นะคะทุกคนนี่สองตัวนี้เรา love มากๆทุกคน อันนี้เราใช้ต่อเนื่องมา สี่ห้า ขวดแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ล้ำลึกนะคะ แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้านะคะ ทุกคนทางเราไม่แพ้นะ แต่ว่าตัวนี้มันมีแอลกอฮอล์นะคะ ทุกคนต้องระวังดีๆนะคะ ใครที่ผิวแบบผิวแพ้ง่าย แพ้แอลกอฮอล์เนี่ย เอ่อเลี่ยงได้นะคะ ก็เลี่ยงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของแอนอะมันใช้ดีนะ เออ แอนชอบมากๆเลยนะคะ ก็มีการซื้อตุนนะคะ แล้วก็ใช้ติดต่อกันหลายขวดแล้วนะคะ ทุกคน confirm อันเนี้ย ชิ้นต่อไปเป็นน้ำตบนะคะ ซึ่งน้ำตบของแอนในวันนี้เนี่ยก็เป็นของทาดาคนนี้เลย Origin Mega Mushroom นะคะ เขาอยู่กับแอนทุกคลิปนะ แล้วก็อยู่กับแอนมาหลายปีแล้วนะคะ ไม่ได้เพิ่งมาอยู่แค่มกราถึงมีนานะคะ ทุกคน เขาอยู่กับแอนมาแบบ อื้อหือ นานมาก เขาช่วยชโลมแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบแพ้นะคะ ใครชอบมีสิวผดชอบแกะสิวเหมือนแอนเนี่ย น้องคนนี้ช่วยได้นะคะ ใช้หลังจากที่เราเช็ดโทนเนอร์เลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ทุกคนเขาจะช่วยในการรักษาหรือว่าในการบรรเทา คือเขาบรรเทาการอักเสบผิวหน้าของเราได้เร็วมากเวอร์นะคะ อันนี้ทุกคนก็ใครที่ยังไม่เคยลองนะ อันเนี้ยท้าให้ลองนะคะ ทุกคน อันนี้แอนไม่แพ้นะคะ ก็ใช้ดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ วิ่งไปตามเลยจ้ะแม่ ต่อไปจะเป็น eye cream นะคะ ทุกคน ซึ่งจะเป็นของเจ้า เอ เอช ซี ตัวนี้เลย ก็ อย่างที่บอกนะคะ ทางเราเป็นภูมิแพ้นะ แต่ก็การใช้ eye cream ของทางเราเนี่ย ก็ไม่ได้หวังว่าจะให้ใต้ตาเขาหายคล้ำแต่อย่างใดนะ อย่างที่บอกทางเราเน้นเรื่องเอจนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็ให้ความชุ่มชื่นกับรอบดวงตาของเราได้ดีนะคะ เขาใช้ได้ทั้งใต้ตาแล้วก็บริเวณใบหน้านะคะ ทุกคน Eye for Face นะ อย่างที่เขาบอกก็ให้ความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ ทุกคนเขามีหลายสูตรนะ แต่ที่แอนเคยใช้มาแอนเคยใช้สีม่วงแล้วก็มาลองใช้สีเขียวดูบ้างนะคะ ก็ให้ความชุ่มชื่นใต้ตาได้ดีนะคะ อันนี้ก็ใครสนใจก็วิ่งไปตามนะจ๊ะ โอเค ต่อไปจะเป็นเซรั่มนะคะ ก็ Clarins Double Serum นะคะทุกคนนี่เขามาในเนื้อน้ำมันแล้วก็เนื้อเซรั่มในกระปุกเดียวกันนะคะทุกคนเขาจะมีให้เราปรับระดับการ กดนะคะของของเซรั่มนะ ก็นี่ อันนี้คือหัวใหญ่นะคะ อันนี้คือหัวเล็กนะคะ ก็ทำการหมุนได้เลยนะคะ ว่าเราจะปรับไประดับไหนเนี่ยอย่างอันนี้แอนปรับมาที่มาที่หัวใหญ่นะ แอนก็ปั๊มแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยอ่ะทุกคน เอจ อย่างที่บอกว่าเราวัยเอจนะคะ เรื่องริ้วรอยเขาช่วยนะคะ ริ้วรอยแบบตื้นๆ ริ้วรอยใต้ตา ริ้วรอยร่องแก้มนะคะ เขาก็ช่วยนะทุกคน อันนี้คือมันดีมากๆ อันนี้เอ็นใช้ต่อเนื่องมา หลายขวดแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ แพ็กเกจนี้เขาเป็นแพ็กเกจที่เป็นรุ่นของ Limited นะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์คาแรงนะคะทุกคน อุ้ยเสียงดังปุกเลย ต่อไปจะเป็นเซรั่มของ Clinique นะคะ Moisture Surge คนนี้เขาจะช่วยเติมน้ำให้ผิวของเรานะคะ ใครผิวแห้งนะคะ แต่ส่วนตัวแอนน่ะแอนเป็นคนที่ผิวแห้งค่อนไปทางผิวผสมนะคะ อย่างที่บอกว่าเราเป็น ไว เอส แล้วเนาะ เราก็จะต้องเติมความชุ่มชื่นให้ผิวหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยเก็บกักความชุ่มชื่นให้ผิวของเรานะคะ ทุกคนใครยังไม่เคยลองก็ลองได้นะคะ วิ่งไปตามที่เคาน์เตอร์คลินิกเลยนะคะ เขาก็เหมาะกับ สภาพผิวที่แบบ ผิวแห้งมากๆอ่ะทุกคน แล้วก็ใครที่ขาดผิวขาดน้ำนะ เออลองใช้น้องคนนี้ดูนะคะ เขาจะ อิ่มฟูนะคะ ตื่นเช้ามาผิวหน้าอิ่มฟูมากเวอร์นะคะ วิ่งไปตามเลยนะจ๊ะ เคาน์เตอร์คลินิกนะคะ ต่อไปจะมาในหมวดครีม ครีมอันนี้เนี่ยเป็นตัว Snow นะคะ ของ Dior Snow นะ อันนี้ก็คือ ใกล้หมดแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เขาช่วยในเรื่องของ whitening นะ อันนี้แอนได้มาพร้อมกับเซรั่มนะคะ ซึ่งเซรั่มน้องอะหมดไปแล้วนะคะ ใช้ต่อเนื่องมาก็ เห็นผลของความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ รอยสิว รอยที่เราแกะสิวเก่งๆเนี่ยเขาก็ช่วยลดได้เช่นกันนะคะ ทุกคน โอเค ต่อไปจะมาในกันแดดนะคะ กันแดดของแอนมีสองตัวนะ วันนี้มี ด็อกเตอร์จาร์ดนะคะ อันนี้เขาเหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวที่เป็นสิวง่ายนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันนะคะ เขาจะเป็นเนื้อน้ำนมนะคะ ทุกคน ใช้ต่อเนื่องมาเหมือนกันนะคะ จริงๆก็ใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว อันนี้คือ เกลี่ยง่ายซึมไวไม่อุดตันนะคะ ทุกคนลองดูนะหากใคร แบบแพ้ง่ายเหมือนแอนอะก็สามารถใช้น้องคนนี้ได้นะคะ ส่วน Biore ยู วี Muse อันนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อสี เขย่าก่อนดื่มไม่ใช่ เขาเป็นเนื้อสีออกครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ หากใครที่แบบชอบแต่งหน้าแบบ ในลุค everyday look ที่แบบเบาๆบางๆ ไม่ไม่อยากลงรองพื้นนะคะ ก็ใช้ครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ลงไปที่หน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ลงแป้งก็คือแต่งหน้าปกติไปเลย เขาจะช่วยปรับผิวหน้าของเรานะคะ ให้สว่างขึ้นมานิดนึงนะ ไม่ไม่ได้ทำการสว่างเวอร์วังนะคะ ทุกคนก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ ทุกคนก็ แดดบ้านเราเนาะอย่างที่บอก อย่างที่บอกแดดบ้านเรานะคะ ต้องใช้ เอส พี เอฟ แค่ไหนถึงจะพอ นี่ทุกคน เนื้อเขาเกลี่ยง่ายนะคะ ลื่นปลื้ดกับผิวไปเลยจ้า แล้วก็กลืนลงไปเลย แล้วก็เพิ่มความสว่างให้กับผิวได้แบบ นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทำการแบบเพิ่มขาวเวอร์วังมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน หากใครชอบแต่งหน้าเบาๆ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะ เออ ต่อไปจะมาในหมวดหมู่ของจึ๊กแร้นะคะ ทางเรา ได้น้องมาใช้ นี่ จริงๆเพิ่งได้มาสักประมาณสองเดือนนะคะ ทุกคน เขาคือ Lady Speed Stick นะคะ ทุกคนเขา ช่วยระงับกลิ่นกายได้ดีนะ เออ อย่างที่บอกทางเราก็ออกกำลังกายหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยใช้น้องคนนี้ไม่มีกลิ่นตัวเลยทุกคน อันนี้แอนได้มาที่ราคา สองร้อยห้าสิบ นะ ก็ได้มาจากร้านประจำของทางเรานะคะ ราคาน่ารักนะ เออ หากถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามาถามได้นะคะ ว่าอยู่ร้านอยู่ไหนอะไรยังไง ทางเราไม่ได้ขายนะทุกคน แต่ทางเรามีร้าน มีหน้าร้านที่แบบ เออเขาขายราคาแบบน่ารักนะคะ ไม่ ไม่ได้แพงโดดมากนะคะ ก็ราคาจับต้องได้นะคะ ทุกคน ต่อไปเป็นในหมวดหมู่ของครีมแต้มสิว ครีมแต้มสิวแอนมีสองตัวก็คือเป็นน้อง ดี ดี ซี คนนี้นะคะ อันนี้แอนจะชอบแต้มสิวในวันที่แอนมีสิวแบบสิวบึ้มบ้ามอะสิวที่ไม่มีหัวทุกคน อันเนี้ยแต้มเขาประมาณ สองสาม วันนะ สิวมันยุบนะทุกคน เออ แต่ว่าอย่าไปงัดแงะแกะเกาสิวนะ อันเนี้ยสิวยุบจริงๆ แล้วก็ ไม่แสบผิวนะคะ ทุกคน เนื้อเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวบีบออกมาให้ดู นี่ เนื้อเขาจะเป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ แล้วก็ พอแต้มน้องลงไป สองสาม วันเนี่ย พอสิวมันยุบใช่ไหม ทางเราก็จะใช้ น้องคนนี้ภูมิพฤกษา ภูมิพฤกษาตัวเนี้ยเขาไม่ทิ้งรอยดำนะ แอนชอบมากๆเลย เขาไม่ทิ้งรอยดำ แต่ว่าตัวเนี้ยมันแสบผิวนะคะ แล้วก็ใช้ไปสัก สองสาม วันเนี่ยผิวลอกนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่เราชอบในความแบบไม่ทิ้งรอยดำนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบได้ไวมาก สอง วันนี้คือ สิวแบบสิวแห้ง แล้วก็สิวแบบผุดขึ้นมาแล้วอะ แล้วก็มันทำให้แผลเราแบบกดสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ทางเราก็ชอบมากๆเลยนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ น้ำหอม น้ำหอมของเราเป็น Prada Candy คนนี้นะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยชอบน้องคนนี้มากๆ ชอบแค่ไหนดูเอาหมดแล้ว ซึ่งน้ำหอมที่เราตุนอยู่อะยังไม่หมดนะคะ คือน้องคนนี้หมดแล้วจ้า หมดไวมากเวอร์ ซึ่งใช้ทุกวันนั่นเองนะคะ ก็นี่เหลืออยู่กระจึงหนึ่งนะคะ กลิ่นเนี้ยชอบมากๆทุกคน ลอง ลองเดินไปดมดูนะ เขาจะกลิ่นออกหวานๆ แคนดี้อะทุกคน เหมือนลูกอม เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ได้กลิ่นแล้วน่ากินว่ะ เออ ใครเดินผ่านแล้ว อืม กลิ่นอะไรน่ากินจังเลย อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ ก็หมดแล้วจ้าทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สกินแคร์ของ วาย เอส ของเรานะคะ ก็หากท่านใดอยากจะตามไปตาม หรือว่าหากใครอยากจะ มีแหล่งร้านที่ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ เน้นนะคะว่าแอนไม่ได้ขายนะคะ แอนไม่มีของมาขายเลยนะคะ อันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงเหมาะกับวัยไหนนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายตามห้างสรรพสินค้าเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ หากคลิปนี้ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมนะคะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดได้แล้วนะจ๊ะ ก็ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางเรานะคะ ใครที่มีผิวแบบเรามาเมาส์มอยกันทุกคน ใครช่วงอายุเท่าเรามาเมาส์มอยกันได้นะคะ ใช้สกินแคร์ตัวไหนแล้วดีก็เอามาป้ายยาแอนได้นะ แอนพร้อมนะ แอนพร้อมที่จะวิ่งไปตำนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ